สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 108 Modify นะครับ ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่า หลอดไฟ โซล่าเซลล์นะครับ 45 วัตต์นะครับกับ 300 วัตต์เนี่ยนะครับ จะมีความสว่างแตกต่างกัน มากน้อยขนาดไหนนะครับพอดีผม สั่งมานะครับ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อโซล่าไลท์เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า โคมเล็กนี่นะครับ จะมีขนาด 45 วัตต์นะครับ แล้วก็ตัวโคมใหญ่เนี่ยนะครับ จะมีขนาด 300 วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูที่แผงนะครับ แผงก็จะมีขนาด ต่างกันพอสมควรนะครับ ก็ อุปกรณ์ที่มีมาในกล่องนะครับ ก็จะมีรีโมทคอนโทรลนะครับ แล้วก็พุกยึดนะครับ แล้วก็มีแถมถ่านรีโมทมาให้ด้วยนะครับ ส่วนตัว 300 วัตต์นี่นะครับ ก็จะมีรีโมท แล้วก็พุกถ่านมาเหมือนกันเลยนะครับ 2 ตัวนี้ต่างกันขนาดวัตต์นะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมได้ลอง test เอา สายแผงมาต่อกับตัวโคมนะครับ ก็จะเห็นเม็ดไฟวิ่งนี่นะครับ ก็จะเป็นสถานะการชาร์จนะครับ ถ้าครบ 4 ดวงนี้ ก็คือแบตเต็มนะครับ ส่วน โคม 300 วัตต์นะครับ ตัวนี้ผมก็ลองมา test เหมือนกันครับ ต่อเสร็จ แล้วก็ มาดูสถานะการชาร์จนะครับ ก็ตัวนี้ แบตยังไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาทั้ง2โคมนี้นะครับ เอาไปไว้กลางแดดนะครับ เพื่อ ชาร์จไฟให้เต็มนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนนะครับ ผมจะมา ทดสอบนะครับว่า ไอ้เจ้าตัวโคม 45 วัตต์เนี่ยนะครับ กับโคม 300 วัตต์เนี่ยนะครับ จะมีความสว่าง แตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเอาโคมกับแผงโซลาร์เซลล์ 45 วัตต์ แล้วก็ 300 วัตต์นะครับ มาตากแดดไว้ 6 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า ไฟที่แสดงสถานะนี่นะครับ ขึ้น 4 เม็ดแล้วนะครับ ก็แบตเต็มแล้วนะครับ ตัว 300 วัตต์ก็เหมือนกันนะครับ ไฟแสดงสถานะก็ขึ้น 4 ดวงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตอนมืดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบความสว่างให้ดูนะครับว่าความสว่างจะแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เอาโคม 300 วัตต์กับ 45 วัตต์มาวางไว้ ที่กำแพงรั้วแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ รีโมทนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดตัว 45 วัตต์ให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ 45 วัตต์ติดแล้วนะครับ แต่ 300 วัตต์นี่ยังไม่ติดนะครับ ก็ แสงก็จะได้ประมาณนี้นะครับรัศมีก็จะได้ประมาณ10 เมตรนะครับ นี่นะครับ ตัว 45 วัตต์ เดี๋ยวผมจะเปิดตัว300 วัตต์นะครับ นี่นะครับ300 วัตต์ติดแล้วนะครับตัว 45 วัตต์ก็ตอนนี้ ปิดไปก่อนนะครับให้ดูแสงของตัว300 วัตต์นะครับ เห็นว่า300 วัตต์นี่นะครับ แสงก็ไปค่อนข้างไกลเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูตัว 45 วัตต์อีกทีนะครับ นี่นะครับ ตัว 45 วัตต์ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ไกลๆก็จะมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิด 300 วัตต์อีกทีนะครับ นี่นะครับ 300 วัตต์นี้รัศมีก็ แสงไฟก็จะไปได้ไกลกว่านะครับก็จะ ไกลในประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ 45 วัตต์ เดี๋ยวผมจะสลับให้ดูลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้ 45 วัตต์นี้ติดอยู่นะครับ อันนี้ 300 วัตต์นะครับ 300 วัตต์ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ท่านผู้ชมก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับว่า ต้องการแสงประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ 45 วัตต์ 45 วัตต์ก็จะสว่าง ตรงที่ใกล้ๆโคมนะครับ จะไปไม่ค่อยไกล ตัวนี้จะ300 วัตต์นะครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับทดสอบประมาณนี้ ก็ถือว่า300 วัตต์นี้ถ้าพื้นที่ ไกลนะครับ300 วัตต์ก็จะส่องแสงสว่างได้ไกลกว่านะครับ ก็การทดสอบก็จะประมาณนี้นะครับส่วนตัวรีโมทนะครับ ก็ปุ่มแดงๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับแล้วก็ปุ่มออโต้นี่นะครับเรา กดใช้งานนะครับก็กดปุ่ม1ครั้งนะครับ ในตอนกลางคืนนะครับโคมไฟก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับพอมีแสง สว่างจาก ดวงอาทิตย์นะครับตอนเช้านะครับ ก็จะดับอัตโนมัตินะครับส่วนถ้าใครต้องการ เปิดแค่3ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับ5ชั่วโมงหรือ8ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับก็สามารถกดตั้งได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นการ ใช้งานแบบง่ายๆนะครับ แต่รีโมทตัวนี้ถ้าเราใช้ในโหมด auto นะครับ เราก็เปิดครั้งเดียวนะครับ แล้วก็เก็บรีโมทได้เลยครับ ระบบก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นปรับ เพิ่มแสงลดแสงอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นการใช้งานแบบง่ายๆนะครับ ก็เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับว่า300 วัตต์กับ 45 วัตต์เนี่ยนะครับ ว่า
ท่านผู้ชมต้องการความสว่างระดับไหนนะครับ
หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบนะครับ จะเห็นว่าโคม 45 วัตต์นี้นะครับ ก็ความสว่าง ไม่มากนะครับ แล้วก็ส่วนโคม 300 วัตต์ตัวนี้นะครับ ก็ความสว่างค่อนข้างมากเลยนะครับ ให้รัศมีค่อนข้างไกลนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับตัว 45 วัตต์เนี่ยนะครับ ที่มีเม็ด LED เล็กตัวนี้นะครับ ผมลองนับดูตัวนี้จะมีอยู่115 ดวงนะครับ ส่วน ตัว 300 วัตต์ตัวนี้นะครับ เม็ดสีเหลืองนี่ก็จะมี 547 ดวงนะครับ ก็จะ ให้แสงสว่างค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับให้ท่านผู้ชม เลือกนะครับว่า จะใช้ความสว่างระดับไหนนะครับ ตัว 45 วัตต์ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาไว้ติดที่กระท่อมกลางนานะครับ ก็ไฟฟ้าไม่ถึงนะครับ ก็เลยต้องใช้เป็นแบบโคมโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับ ก็แสงสว่าง ที่กระท่อมกลางนาก็ไม่ต้องการอะไรมากมายครับ ก็กระท่อมไม่ใหญ่ครับ ก็ 45 วัตต์ก็เพียงพอแล้วนะครับ ส่วนตัว 300 วัตต์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะไปติดที่หัวเสาประตูรั้วนะครับ ก็จะส่องสว่างภายในรั้วนะครับ ก็จะเห็นว่าไฟ ที่เราได้ทำการทดสอบจะไปค่อนข้างไกลเลยนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับว่าต้องการความสว่างระดับไหนนะครับ ถ้าไม่มากก็ 45 ก็เพียงพอแล้วครับ แต่ถ้าต้องการความสว่างมากๆ แล้วก็ รัศมีค่อนข้างไกลนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ตัว 300 วัตต์ไปเลยครับ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาทำการติดตั้ง ตัว 300 วัตต์ตัวนี้นะครับ ไปที่ หัวเสาประตูรั้วนะครับ ก็ เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม เลือกซื้อนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ